สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเด็กดำครับของคุณครูเอง วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว วันนี้สัปดาห์นี้ครูจะสอนการหมุนแขนท่าฟรีสไตล์นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันก่อน จากสัปดาห์ที่แล้วที่ครูสอน อ่ะตอนนี้ อ่ะ นี่เป็นการยืดเหยียดกล้ามเล็กน้อยนะครับ อ่ะ สัปดาห์นี้เราจะเริ่มเรียนก่อนเลย อย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งคือการหมุนแขนนะครับ ครูจะสอนบนบกก่อนอ่ะเพราะเรายังลงน้ำกันไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ หรือว่ายน้ำเป็นการหมุนแขนทิพย์ในน้ำในน้ำยังลงไม่ได้เราก็บนบกก่อนอ่ะ ไม่รอช้าวิธีการ ง่ายๆเลยคือ เรายืดแขนออกมาครับอ่ะ อย่างนี้ครับ แล้วก้มตัวลงไป อ่ะแล้วหลังจากนั้นครับหมุนหมุนแขนขวาอ่ะเห็นไหม เหมือนพายเรือนะ อ่ะเห็นไหม อันนี้ครูทำข้างขวาก่อนนะครับ โอเคอ่ะแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราคล่องแล้วอ่ะเราก็หมุนขวา หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนซ้าย เห็นไหมครับการวิธีการหมุนอ่ะหมุนแขนผ่านลำตัวยกขึ้นลง เมื่อแขนขวาลงแขนซ้ายจะออกทันทีครับอ่ะแขนซ้ายถึงขวาออก ขวาออก เห็นไหมครับ อันนี้คือการ ว่ายน้ำฝึกหมุนแขนบนบกก่อนอ่ะ ต่อมาจำลองครับเมื่อเราแตะขอบสระอ่ะสมมติว่า เสานี้คือขอบสระนะครับ อ่ะวิธีการง่ายๆเลย เราก้มตัวลงไป เห็นไหมหน้าครูยังไม่หน้าครูยังไม่ก้มนะครับคอครูยังไม่ก้มอ่ะ อันนี้จำลองว่าเราอยู่ในน้ำนะครับอ่ะวิธีการ เห็นไหม หมุน เห็นไหม เมื่อแขนหนึ่งครูของครูถึงขอบสระอีกแขนหนึ่งครูจะออก เห็นไหมครับ อ่ะต่อมา เราจำลองว่าเรายังไม่ก้มหน้าในน้ำต่อไปเราจะจำลองว่าเราก้มหน้าในน้ำ วิธีการ เห็นไหมครับ ครูก้มหน้าแล้วเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมครูก้มหน้าแล้ว ต่อมาหมุนแขนในน้ำครับ อ่า อ่ะต่อมาเมื่อครูจำลองแล้วต่อมาครูจะฝึกจำลองการหายใจ อ่าการหายใจ อ่านักเรียนดูมือครู เห็นไหมครูดำน้ำอ่ะ ตอนนี้คิดว่าครูหน้าครูอยู่ในน้ำอยู่ครับ สักสามวิ หนึ่งสองสาม อ่ะบิดซ้ายครับ หนึ่งสองสาม อ่ะหมุนซ้าย หนึ่งสองสาม อ่ะเห็นไหม อันนี้คือจำลองการ หายใจอ่ะลองมาดูถ้าเกิดทำท่าเต็มๆล่ะ ท่าเต็มๆนะครับ หนึ่ง สอง สามจังหวะขึ้นที่สี่เห็นไหม ก็พอครู กดแขนซ้ายลงมาหน้าครูหงายนะครับอ่าดูอีกรอบ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับนี่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับอ่ะต่อมา ครูจะจำลองว่าเสานี้ถึงเสานู้นคือ บริเวณเสาว่ายน้ำของขอบสระระหว่าง กลางสระนะครับอ่ะครูจะจำลอง หนึ่ง สองสามเห็นไหมพอสี่ครูบิดหน้าแล้วขึ้นแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับนักเรียน หนึ่งสองสามสี่อันนี้การการ หมุนแขนและหายใจเนี่ยบิดหน้าหายใจเนี่ยอันนี้แล้วแต่ลมปอดของเรานะครับบางคนอาจจะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนก็ได้ หรือบางคนจะหนึ่งสองสามหมุนก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปฝึกกัน เดี๋ยวครู จะมีอะไรมาสอนใน อี พี หน้า แล้วเราไปติดตามกันสำหรับ อี พี นี้การหมุนแขนฟรีสไตล์ก็จบแล้วเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนเจอกันสัปดาห์หน้าครับ